นี่อาจารย์
อืมแม่นละอาจารย์สวัสดีครับผมอาจารย์
ว่านั่นก็ปล่อย พี่ปล่อยน้องมันไปสามสี่ตัวแล้ว
มื่อนี้ก็มาสำรวจป่านะครับนี่แหละครับพ่อไก่ป่ามันบินแตกหางไป พ่อเป็นฝูงเลยครับนี่ก็เบิ้งลูกมัน ครับเราจับลูกมันให้แม่มันนะครับเนาะ พวกนะครับ อันนี้พระเอกมือไหมเอาอาจารย์เนี่ยจะซื้อนี่
นี่นี่นี่
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
มีอย่าว่าเขาท่อ มีแต่น้ำเล็บแมวนี่
นี่ครับผมจะจับไปให้แม่มันนะครับเนาะนี่แหละจับไปเบิ่งกัน
มันหมอบอยู่ในไอ้นี่บ่
ครับเริ่มหมอบอยู่ในผมแล้วตัวน้อยๆครับลูกเจี๊ยบ ทันประทันน้อยนะเบิ่งครับมือ
เฮ้ย
ส่งอาจารย์เราลงไปนั่นแหละ
บ่ทันเห็นนี่
นี่เจ้าหน้าเจ้าแหละเออนั่นแหละ
บ่ตาบ่เห็นนี่
เอานี่อาจารย์เขาเห็นอยู่เนี่ย
คุ้มแหละคุ้มนั่นแหละ
เสีย
จุดตนาตัวเลยก้มลงตัวก้มลงกันมันจะเรียนนี้
เออเออนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั่นแหละเออ คุ้มนั่นแหละ
จะจะคุบด้วยจะคุบด้วยมันจะตาย
บ่บ่ให้มันติง
ตัวนั่งลงกันนั่งลงกัน
ให้มันติงไหมไกลบ่
มันบะติงบ่ยับเข้ามาอีกหน่อยนึง
มันสีมันคือกันเห็นดิ
ยับเข้ามาอีกนั่นละติงแล้วติงแล้ว
เห็นว่ามันตีเลยเห็นปะ เจ้าคือบ่ใส่แว่นเห็นปะนะ
เมื่อเห็นใส่คนตายตาทันนะ เอามือเยะแงกออกมามือแงกออกมามึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอีซี่
สองมือเด้อสองมือเด้อ
กลับกลับไปอีกกลับไปอีกกลับไปอีก
เออนั่นแหละ
นั่นละตรงหัวมันเลยแมนจะคุบเออ
นี่นะ นี่นะ ไม่เห็นตัวอาจารย์
ยืดออกมาทางซ้ายเอายืดออกมายืดทางขวายืดทางขวา
หัวท่านนี่
เออเอาเขาหันเออซื้อนั่นละเออ
นี่นะ
นั่นละ
อ๋อ
แดนขึ้นมาหาผมแล้วครับแดนขึ้นมาหาผมแล้วเอา
เดี๋ยวให้มันจอดนะ จอดแล้วจอดแล้ว
แดนขึ้นมาแล้วแดนขึ้นมาแล้วมาอาจารย์
บ่จอดแล้วอาจารย์คือไปหาตีนตัวเลย
ขึ้นมาแล้วเอาตัวขึ้นมาตัวขึ้นมาตัวขึ้นมา
คือไปหาตีนเลย มันสิแลนลงเฮาอีบ่ได้แลนลงอีกที
หมดแล้วครับบ้งหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ครับผมเบิ่งกันว่ามันเป็นตัวนะครับอันนี้ไก่ปลาเดือดร้อยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้
แป๊บนึงนะครับ
ไก่ปลาร้อย
ย่านไหนงูย่านเงี้ยว
นี่เห็นไหมครับเนี่ยแกนงูกินมันนะครับ อันนี้ก็
ย่านหมาย่านงูครับ
ล่าเชิงอนุรักษ์นะครับนะไม่ได้ทำลายมัน
ได้ย่านใส่
เดี๋ยวผมจับขึ้นไว้เบิ้ง
เดี๋ยวไปเห็นแม่มันแม่มันถ่ายอยู่ครับ แม่นถ่ายอยู่บ่ ได้บ่ยาน
ได้แล้วครับผม
โอ้
ขึ้นมาหาผมผมก็ที่จับไว้นะครับไปให้แม่มัน
โอเค อยู่ปล่อยแม่แม่มันห้องถ่ายอยู่พุ่น
เนาะนี่
บักห้าร้อยเมตรพุ่นจาน
นี่นะครับผม
แม่มันห้องอยู่ทางพุ่น
ครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับที่เห็นโตนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ยางยางมาซื้อยานบอกให้เอาในยางมาซื้อพ่อ
นี่ครับปลาเลือดลอย
ยางลาดตระเวนมาพ่อซื้อ
ครับนี่ครับ
เออ
จะได้กับฝากติดตามนะด้วยครับผม
โอ้ตาย
ครับ นี่ครับผมได้สำรวจเบื้องนี้นะครับสำรวจป่าไปเลยครับผมมื้อนี้ ครับจะได้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม